ตอนออกมาเขาก็เคลือบอยู่นะ โอเค เสร็จแล้ว หน้าที่เราทำไปครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มาทักทายกัน บ้านผมก็ไม่มีอะไรนะ ประมาณนี้แหละไลฟ์ก็ ไลฟ์แบบไร้สาระตามสไตล์นะครับ สาระไม่ค่อยมีหรอก ก็มีแต่พูดคุยทักทายกันทั่วๆไป บางทีก็อ่านคอมเมนต์ไม่ครบนะครับ ต้องขออภัยด้วย อาจจะอ่านตอบกลับช้า แต่ก็มีแต่พวกเรากันเองนั่นแหละครับ ไม่ค่อยมีใครที่ไหนหรอก ไม่เกิน5 ท่าน6 ท่านแหละ เพราะเราไม่ใช่บ้านดัน ที่จะต้องมาแบบทักทายสบายดีสวัสดีกันไปมาวันละ5 รอบเงี้ย เราเน้นกัน ทำงานจริง ตามคอนเซปต์ช่องนะครับ ชีวิตและการทำงาน ชีวิตและการทำงานครับ ผมก็จะเป็นสไตล์นี้แหละ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกบ้านนะครับ ที่มาทักทายกัน พูดใส่ไมค์ให้โทรศัพท์มันพิมพ์มันครบบ้างไม่ครบบ้างก็ต้องขออภัยนะครับ โอเค ย้ายมุมครับ เสร็จแล้วตรงนี้ ย้ายมุมย้ายมุม โอ้โห อากาศ สุดจริงๆวันนี้อากาศดีมาก ดูสิครับลม ตึงๆเลย ลมพัดยอดไหม นี่ถ้าผมไม่ใช้ไมค์นอก ไม่ต่อไมค์นอก ใช้ไมค์โทรศัพท์นี่ ฟังไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย ลมพัด สวัสดีน้องมัสซีด้วยนะครับ สุดติงกระดิ่งแมว น้องมัสซีมาสวัสดีนะครับ เอามานามาเติมใจให้พี่แล้วมัสซี มามุมนี้ครับ มุมของเรา โอเค แต่ผมเบื่ออย่างเดี๋ยวนี้ทำไม YouTube มันไม่กลับหน้ากล้องให้เราไม่รู้เวลาเราใช้กล้องหน้า เมื่อก่อนมันไม่เป็นนะ เมื่อก่อนเราขึ้นกล้องหน้ามันจะพลิกกล้อง มันจะอ่านภาษาคนรู้เรื่อง เดี๋ยวนี้ใช้กล้องหน้าเป็นเหมือน Facebook ละ Facebook ก็เป็นแบบนี้ Facebook <laughs> ก็เป็นแบบนี้ครับ ใช้กล้องหน้าแล้วมันไม่กลับด้าน สวัสดีน้องมัสซีด้วยนะครับ <coughs> ตามคุณเปาว่าแหละผมเป็นคนตรงๆครับไม่โกหกเพราะโลกโซเชียลเราสามารถหลอกคนอื่นก็ได้เพราะเรารวย <laughs> ใช่ แม้แต่โปรไฟล์ยังหลอกกันได้เลยครับคุณเปาทุกวันนี้ โทรศัพท์นี้ ยี่ห้อบางยี่ห้อดีๆถ่ายผีออกมาเป็นคนก็ได้ <laughs> น้องมาซีก็สวัสดีพ่อมานาค่ะ แอปบางแอปนี่ เกลี่ยหน้าซะเนียนเลยใช่ไหม ตรงเกินอ่ะน้องบึง <laughs> บางแอปนี่ขึ้นไลฟ์สดนี่เกลี่ยหน้าซะเนียนเลยนะ <coughs> เหลาคางซะแหลมเฟี้ยวเป็นแม่มดเลยบางที ตาเล็กๆก็ทำให้เป็นตาโตได้ น้องมาสีกับพี่เวิงพ่อ เรา ทำไมเหมือนเราอะน้องมือ ดูว่า ขึ้นแนวนอนนี้มันมีฟังก์ชันอะไรบ้าง มีรีทัชนี่เปิด